กับเป้าหมายของเราในปีนี้นะคะก็ คือปีนี้ก็ไม่น่าจะมี ผู้เล่นต่างชาติจากทีมอื่น ก็ปีนี้เราคิดว่าเราก็สามารถเล่นได้เต็มที่ค่ะ ก็เรื่องของเป้าหมายก็ติดหนึ่งในสี่ก็โอเคแล้วค่ะ ก็อยากเชิญแฟนๆทุกคนนะคะ ก็มาติดตามวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกของเราด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเชียร์ทีม สามบีบี นครนนท์ด้วยนะคะ